วันนี้ผมได้หลวงปู่ทวดปีสองสี่มาสององค์นะครับ ก็เป็นกรรมการองค์หนึ่งแล้วก็เป็นธรรมดาองค์หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะเอาไปแบ่งให้กับน้องแห้งครับ เพราะว่าวันก่อนน้องแบ่งให้ผมมานะครับไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะจบกับน้องเท่าไหร่ไปดูกันครับผม ที่
สวัสดีพี่
อ่าวันนี้ครับที่มี หลวงปู่ทวดมาเสิร์ฟปีสองสี่ได้มาคู่หนึ่ง
อะไร โอ้ย สององค์เลยเหรอพี่
ครับสององค์เลย คู่นี้เอาแบ่งปันเบาๆเอาห้าพัน
ห้าพันพี่
ห้าพันอันนี้เป็นกรรมการ
มีกรรมการองค์หนึ่งนะพี่
ครับ
ครับอันนี้กรรมการนะพี่หน้าใหญ่
ครับ
อืม ห้าพันพี่ ห้าพันห้าพัน
ห้าพัน
อ่า
มีกินแน่นอน
ต่อได้ไหม
ต่อได้นิดหน่อย
คู่คู่นี้เอาแบบต่อซื้อเลยนะพี่นะซื้อเลยนะ
อ่า
สี่พันแล้วกันพี่
สี่พัน
แบ่งทางน้องหน่อย
สี่พันอ่ะโอเค พี่แบ่งให้พอมีกำไรนิดหน่อยเพราะว่าพี่ได้ได้หลุดมานะแบ่งให้ให้ไป
โอเค โอ้ได้รถมาซื้อรถมาพี่
อ่าได้หลุดมาได้หลุดมาสองพันเองอันนี้ก็มีกำไรสองพันก็
อุ้ย